DWF Talk Today คุณผู้ชมคะเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่เป็นสิ่งที่สังคมสามารถที่จะช่วยเหลือทำให้เรื่องเหล่านี้เนี่ยหายไปได้แล้วก็ทำให้สังคมดีขึ้นได้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในช่วงของ DWF Talk Today นะคะคุณจินตนาจันทร์บำรุงอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะท่านต้องให้ท่านเนี่ยช่วยเหมือนให้คำจำกัดความกับคำว่า ความรุนแรงในครอบครัวว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนรูปแบบเป็นอย่างไรเราถึงเรียกว่าความรุนแรงในครอบครัวค่ะ
คือความรุนแรงในครอบครัวนะคะก็หมายถึงการกระทำนะคะใดๆก็โดยเจตนาที่ให้เกิดผลนะคะต่อทำร้ายต่อร่างกายนะคะจิตใจนะคะหรือสุขภาพนะคะของบุคคลในครอบครัวอันนี้ก็คือคำจำกัดความตามพระราชบัญญัติ
ค่ะ
คุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพ.ศ. 2550 ก็คือเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องในครอบครัวนะคะ
ดังนั้นพอเราเข้าใจในเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวแล้วเราต้องมาดูกันว่าความรุนแรงในครอบครัวตอนนี้ที่ประเทศไทยมีอยู่เป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะในช่วงของวิกฤตโควิด -19 แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ พ่อแม่ลูกหรือว่าคนในครอบครัวอยู่บ้านกันมากขึ้นลูกเรียนออนไลน์คุณพ่อคุณแม่ work from home หรือบางท่านก็ไม่ได้ไปทำงานปรากฏว่าสถิติของความรุนแรงในครอบครัวเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะถ้าสถิติความรุนแรงในครอบครัวในเรื่องของช่วงสถานการณ์โควิดนะคะถ้าเราดูจากสถานการณ์ทั่วโลกนะคะก็มีการเพิ่มขึ้นนะคะหลายหลายประเทศนะคะส่วนของประเทศไทยเองนะคะก็สถิติถ้าเราดูย้อนหลังนะคะจากปี
ค่ะ
2562 เนี่ยนะคะตอนนั้นยังไม่ได้มีโควิดนะคะก็ประมาณเดือนละ120รายนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วในปี 63 นี่ก็จะเริ่มมีโควิดก็เพิ่มขึ้นนะคะเป็น155รายนะคะปี 64 นี่ขึ้นพรวดเลยนะคะเป็น 186นะคะหรือบางเดือนนี่สูงถึง200กว่ารายนะคะ
อืม อันนี้ต่อเดือนเหรอคะท่าน
ค่ะต่อเดือนนะคะ
โอ้โฮ
ต่อเดือนนี่หมายถึงคนที่เขามาร้องทุกข์หรือ
ผู้ที่เป็นผู้ถูกกระทำค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้นะคะพอเราจะเห็นสถิติเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะถ้าเราจะเห็นจากข่าวสารต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นความรุนแรงซึ่งบางทีความรุนแรงเล็กๆนะคะที่เราเห็นเนี่ยนะมันก็อาจจะเกิดเป็นคดีใหญ่ๆขึ้นนะคะเพราะนั้นเนี่ยความรุนแรงในครอบครัวมันมีผลกระทบมากนะคะทั้งในเรื่องของจิตใจในเรื่องของร่างกายสุขภาพนะคะโดยเฉพาะเด็กๆนะคะถ้าเราเห็นความรุนแรงตั้งแต่เล็กๆในครอบครัวพ่อแม่เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันก็จะทำให้เขาก็อาจจะมองเรื่องความรุนแรงเป็นเรื่องปกติหรือว่าอาจจะไปทำความรุนแรงอันนี้ค่ะเพราะคิดว่า มีผลกระทบมากเลยนะคะเรื่องความรุนแรง
ดังนั้นนะคะเราทุกคนคงไม่อยากให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวแต่ลองย้อนกลับไปดูว่าจากสถิติต่างๆที่ร้องเรียนเข้ามาค่ะท่านดูแล้วเนี่ยใครเป็นผู้ถูกกระทำใครเป็นผู้กระทำและสาเหตุส่วนใหญ่มาจากเรื่องอะไรถึงเกิดความรุนแรงในครอบครัวขึ้นคะ
ค่ะ ก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะของความรุนแรงในผู้ถูกกระทำคือผู้หญิงนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คนกระทำก็เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นเรื่องของในครอบครัวสาเหตุหลักๆนะคะสาเหตุสำคัญก็คือเรื่องของยาเสพติดนะคะ
ค่ะ เหรอคะ
สุรายาเสพติดนะคะแล้วก็เรื่องของ
อืม
การหึงหวงการนอกใจ นะคะแล้วก็ในเรื่องของอาจจะเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความเครียดนะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ยจะเห็นว่า ผู้หญิงเนี่ยนะคะกับเด็กเนี่ยนะคะเป็นถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวมากนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า โดยเฉพาะเรื่องของ ช่วงโควิดนะคะความเครียดจากปัญหาต่างๆนะคะปัญหาต่างๆความเครียดเรื่องของเศรษฐกิจเองเรื่องของบางทีเราอยู่บ้านมากขึ้นมีเวลาอยู่บ้านด้วยมากขึ้นถ้าดูจากสถิตินะคะเดิมเนี่ยนะคะการกระทำความรุนแรงเนี่ยส่วนใหญ่จะกลางคืนนะคะส่วนใหญ่เป็นเวลากลางคืนแต่พอช่วงโควิดเนี่ยเราเห็นสถานการณ์เพิ่มขึ้นมีเหตุเกิดจากกลางวันมากขึ้นอันนี้เป็นตัวเลข
ค่ะ อืม ก็คือเพราะว่าใช้เวลาอยู่ร่วมกันในบ้านเจอกันอยู่ประจำ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็อาจจะมีบางทีสถานที่บางที่นะคะอาจจะมีที่จำกัดนะคะหรือว่าในเรื่องของพื้นที่ที่ปลอดภัยของตัวเองนะคะเช่นไม่สามารถที่จะอยู่ในแออัดไม่สามารถที่จะไปมีพื้นที่ส่วนตัวอย่างเงี้ยนะคะ
เข้าใจ ค่ะ คือถ้าให้คุณผู้ชมเห็นภาพก็คือบางบ้านเป็นห้องเช่าเป็นบ้านเช่าเล็กๆคือสมมุติ4คนอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกเดินวนกันไปวนกันมาทั้งวันก็เจอกันอยู่4คนอาจจะเกิดความเครียดเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจก็มาลงที่ครอบครัวก็ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราคิดว่าเมื่อเราทราบสาเหตุแล้วเนี่ยเราก็จะได้ป้องกันนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการซื่อสัตย์ต่อคู่สมรสนะคะหรือ
ค่ะ
สามีภรรยาการที่ไม่นอกใจหรือว่าไม่การทำให้เขาเกิดความระแวงนะคะหรือมีพูดกันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยเราคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะ
อืม
ไม่ให้เกิดความรุนแรงในครอบครัว
เขามีช่องทางไหนที่เขาจะแจ้งเราได้คะว่าขอความช่วยเหลือหน่อย
ค่ะคือก่อนอื่นต้องนำเรียนนะคะว่าอย่างกฎหมายนะคะพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพ.ศ. 2550เนี่ยนะกำหนดไว้เลยนะคะว่าผู้พบเห็นก็สามารถแจ้งนะคะได้นะคะเป็นหน้าที่เลยนะคะเขาบอกเป็นหน้าที่เพราะนั้น
เพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงหรือเห็นเหตุการณ์
ใช่ค่ะเพราะนั้นเนี่ยเราเข้าใจว่าความรุนแรงในครอบครัวหรือเป็นเรื่องของคนในครอบครัวลิ้นกับฟันอย่างเงี้ยคนชาวบ้านไม่เกี่ยวอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วในเรื่องของตามกฎหมายเนี่ยนะคะผู้ที่พบเห็นนะคะก็สามารถแจ้งนะคะก็จะได้รับการคุ้มครองนะคะเพราะนั้นการแจ้งเนี่ยตัวเขาเองคนที่ถูกกระทำเนี่ยนะคะสามารถแจ้งได้ด้วยตนเองนะคะหรือโทรศัพท์หรือเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรได้หมดนะคะแจ้ง1300แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก่อนเบอร์โทรศัพท์คือโทรแจ้งได้ที่1300
ค่ะ ค่ะ
หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาช่วยดูแลเรื่องนี้ 191
ค่ะ 191 อะไรก็ค่ะค่ะ
ค่ะ
อีเมลก็ได้นะคะที่จริงจะมีของ 1300ก็มีอีเมลมีทางหลายๆช่องทางนะคะท่านก็สามารถที่จะแจ้งได้นะคะแล้วก็ในส่วนนี้คนที่ถูกกระทำนะคะเขาก็จะได้รับการคุ้มครองนะคะเมื่อแจ้งแล้วทางเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยนะคะหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะเข้าไปอย่างน้อยเราคือเพื่อคุ้มครองนะคะเพื่อคุ้มครองช่วยเหลือคนที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงนะคะแต่ว่าคนที่อาจจะกระทำด้วยความรุนแรงจริงๆมีกฎหมายนะคะก็มีทั้งการจำคุกและทางปรับด้วยเพราะนั้นถือว่ามีเป็นผิดกฎหมายนะคะส่วนคนแจ้งเนี่ยนะคะท่านจะได้รับการคุ้มครองนะคะว่าเราไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนี่เราจะถูกดำเนินคดีอะไรหรือเปล่าอันนี้ค่ะกฎหมายได้กำหนดไว้ค่ะ
ค่ะค่ะอ๋อออนไลน์ ค่ะ อ้อ เห็นไหม ค่ะ สิ่งที่ท่านอยากจะย้ำเมื่อสักครู่พูดออกมาสักนิดนึงแล้วนะคะว่า กฎหมายเนี่ยดูแลเรื่องนี้เรื่องของความรุนแรงในครอบครัวด้วย อย่าได้คิดว่านี่เป็นเรื่องครอบครัวเล็กน้อย หรือเป็นเรื่องผัวเมียกันนะที่เขาพูดกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อพบเห็นแจ้งได้ เพราะคนที่ไปทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวตัวเอง
ค่ะ
ก็มีความผิดตามกฎหมายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะมีความผิดทางกฎหมายแล้วแต่จริงๆแล้วเราก็อยากจะในการที่จะอะไรนะคะคนในครอบครัวนะคะสามารถคือพูดคุยทำความเข้าใจกันได้นะคะเหมือนให้โอกาสกฎหมายนี่หมายถึงว่าเราก็สามารถที่จะ คนอยู่ในครอบครัวถ้ามีการพูดคุยกันหรือมีการอย่างเช่นคนที่ติดสุราหรือติดยาเสพติดนะเราไปบำบัดได้ไหมนะคะลักษณะนี้เพื่อเขาอาจจะกลับมาเป็นครอบครัวที่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะคะมีการ
อันนี้แก้ที่ต้นเหตุ
ใช่ค่ะแก้ที่ต้นเหตุคือเข้าไปเนี่ยหนึ่งในส่วนของเรื่องของคุ้มครองที่ถูกกระทำนะคะแล้วก็เพื่อเราจะแก้ไขในส่วนของต้นเหตุแล้วก็คนที่คือเขาก็ควรจะแจ้งความนะคะมีการแจ้งความหรือว่าแจ้งความเสร็จแล้วเขาสามารถที่จะพูดคุยกันได้ก็ต้องมีบันทึกข้อตกลงนะคะว่าจะไม่ทำอีกแล้วอย่างเช่นเคยทำความรุนแรงก็มาต้องมีบันทึกนะคะว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ทำแล้วนะคะหรือจะไม่
อืม อืม อ๋อค่ะ
ใช้อารมณ์รุนแรงนะคะหรือก็ยอมที่จะให้เข้ารับการรักษาหรือยาเสพติดหรือว่าเข้าในเรื่องของสุราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะประคับประคองอยู่ด้วยกันได้ในกรณีที่เขามียอมรับข้อตกลงกันนะคะ
อืม อืม ค่ะแต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าแต่ละครอบครัว รายละเอียดปลีกย่อยเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
ไม่มีครอบครัวไหนเหมือนกันเลยปัญหาอุปสรรคไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าเผื่อว่าเขาอยากจะได้ผู้ที่ให้คำปรึกษาเขาจะต้องทำยังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มีช่องทางนะคะให้คำปรึกษานะคะท่านในเรื่องของแพลตฟอร์มตัวหนึ่งนะคะเพื่อนครอบครัวนะคะ หรือเว็บไซต์เพื่อนครอบครัวหรือ Line Family นะคะ Family Line เนี่ยนะคะมันเป็น Line Official ก็สามารถที่จะเข้าไปซึ่งขณะนี้นะคะเราเปิด Family Line เนี่ยมีคนให้คำปรึกษาเนี่ยลำดับสูงสุดเลยนะคะเรื่องที่กระทู้ที่เขาต้องขอคำปรึกษาคือเรื่องความรุนแรงในครอบครัวนะคะ
ค่ะ เหรอคะ
ค่ะมีพบเห็นว่าบางทีก็มีปัญหาความรุนแรงในครอบครัวสามีชอบใช้ความรุนแรงหรือสามีชอบใช้ดุตะคอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาระบายหรือว่าขอคำแนะนำในหลายๆส่วนเพราะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะถือเป็นผู้ถูกกระทำหรือว่าเป็นผู้ที่พบเห็นเนี่ยเราก็ต้องไม่ทนไม่นิ่งเฉยนะคะแล้วไม่กระทำความรุนแรงในครอบครัวนะคะอันนี้คิดว่าเป็นส่วนที่อยากจะ
อืมๆ อืม ค่ะ อืม
กระตุ้นให้ทุกคนในสังคมนะได้อย่าเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง ของครอบครัวไม่เกี่ยวนะคะอันนี้เราคิดว่าทุกคนมีหน้าที่นะในการที่จะป้องกันนะคะแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
ค่ะ ประเทศเราจะดีได้ก็ด้วยรากฐานที่ดีก็คือครอบครัว
ค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณจินตนาจันทร์บำรุงนะคะอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวมาพูดคุยกับเราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
และคุณผู้ชมสามารถติดตาม DWF Talk Today เรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ทุกสัปดาห์ค่ะ